ชื่อใครอะ
แพนด้า ตอนนี้ถึงประเทศจีนแล้วครับ หรือเมืองเฉิงตูยังอยู่ข้างในอยู่ ตอนนี้ได้ลงมา <coughs> ได้ลงมาจากที่ airport แล้วนะครับ แล้วก็ คือถ้าใครจะลงมาที่สนามบินเฉิงตูก็แค่ตามมาเขียนว่า
Airport Bus
Airport Bus นะครับ แล้วก็ไปสอบถามกับคนที่เป็นพนักงานอยู่ ก็เขา พูดพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แต่ว่าสามารถที่จะ ทำเป็น Google Translate ก็ลองคุยกับเขาดูเรานั่งรถบัสจาก Airport เข้าไปในที่ตัวเมือง ถึงโรงแรมเรียบร้อย
เนี่ย เอาจะทิ้งไว้ที่นี่หรือว่า
โรงแรมไวท์ดีมาก ลงจากรถ แล้วก็อยู่บนรถด้วยแล้วลงจากรถมาแล้วก็เดินมาจากจากที่จุดลงมันจะเป็นอ่า ลงเอ่อห้างที่มันจะเป็นเป็นตูดหมีตรงนั้นนะครับตรงตรงกลางใช่ไหมแล้วเราก็เดินมาประมาณสักสิบนาทีจากตรงนั้นเดินตรงมาอย่างเดียวเลยโรงแรมก็ค่อนข้างที่จะดีไม่ได้แพงมาก
อ่ะแหละ
โอเคตามนั้นนะครับ ถือแล้วนะอ้าวพาสปอร์ต ว่า
งั้นเราทิ้งกระเป๋าไว้นี่แล้วล่ะ
ไม่ได้ แป๊บนึงเดี๋ยวกินดูใช่แหละ สี่หนึ่งหนึ่ง น่ากลัวไหม
จำได้ว่าตอนนั้นมันน่ารักกว่าเนี้ยเนาะ
โรงแรม คือโรงแรมนี่ต้องบอกต้องบอกก่อนว่าโรงแรมเนี่ยเคยมาพักแล้วเมื่อสี่ปี
No
ห้าปีโนใช่หกปีที่แล้ว
สองพันสิบหก
ใช่สองพันสิบหกอะไม่รู้นับเอาเองนะอืมแต่ปีนี้ห้องนี้ครับ โอ้
ในราคาที่เท่าไหร่แปดร้อยบาท
โอเค ห้องถือว่า
อ่ะ
ดีนะทุกคน แต่กลิ่นนี่คือแบบอืม
วางกระเป๋าไว้ไหนกันดีอะเดี๋ยวก่อน
ก็เล็กพอสมควรอารมณ์เหมือนแบบญี่ปุ่นไหม ใช่ใช่ เหมือนญี่ปุ่นมาหรือรีวิว ห้องน้ำมาเบียร์กัน อืม โอเคห้องน้ำคืนเดียวถือว่าใช้ได้
ข้อดีคือทิ้งกระเป๋าได้
มีฝักบัว สวยนะเอาเอาดีๆ
อุ้ยมีที่อุดหูให้ด้วย I love
ถือว่าใช้ได้แล้วก็ เตียง ไปครับทุกคนเราพาไปกิน ข้าวกัน ปิดก่อนหลับ
Which way? This way.
นะครับไปกินหม่าล่ากัน ที่จริงโรงแรมโรงแรมที่เนี่ยมันมี มันมีชั้นดาดฟ้าที่มันเป็นร้านกาแฟ นะครับ มาครับทุกคน โรงแรมที่เราพักก็คือโรงแรมชื่อ Flip Flop ใช่ปะ Flip Flop Hostel ทางเข้าจะอยู่ตรงนี้ คือลงมาก็จะเจอ ผลไม้เลยนี่ คือคือที่เนี่ยเขาดีอย่างว่ามันมี มันมีจักรยานจักรยานแบบว่า สามารถ ขับไปได้ทั่วทั่วเมือง ทั่วเมืองเขาเลยแล้วก็คือเอาจริงๆการคมนาคมของที่เนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะ
กลัวขนอะ เลยปะเราเป็นคนไทยที่แปลว่า
เราข้ามได้เลยข้ามเลย คนไทยที่แปลว่าอิสระ สามารถที่ข้ามได้เลย คนอย่างที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดตุลาอากาศกำลังดีประมาณสักยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบสอง โอ้ยนี่ทุก มี
หมา
น่ารัก มีแพนด้าจูงด้วย ก็มีอยู่
นี่ เบอร์สอง สายสองไป
มาทุกคนเราจะมาสอนในการ กด เปลี่ยนภาษาก่อนป่ะภาษาอยู่ไหนวะ อ่านี่
สองเหรียญนั่นแหละ Station
ได้นี่ อาลีเพย์ ซองนี้ ไป ที่อยู่บนรถไฟฟ้าไม่ได้ถ่ายเพราะคนเขาเยอะมากตอนนี้เราลงมาหนึ่งสถานีแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะออกไป ออกหาทางออกไป ไปโรงอาหารร้านมุสลิม แปลว่าอิสระแล้วออกตรงไหนวะ
สี่ cat
ออก C cat แมวเสิร์ชเข้าไปปุ๊บ แล้วก็ออก หลังจะออกมาทางออก C มันก็จะเหมือนจะอยู่ในห้างสักอย่างหนึ่ง นะครับเดินขึ้นมาแล้วก็เลี้ยวซ้าย
ได้กลิ่นปากคนนะ
กิน
มันจะอยู่ตรง
ถ่ายคู่กับนี่เปล่า
ถ่าย
ท่านเหมาไหม
อยากถ่ายคู่กับพี่ละเออฟังดิซา เซ็ก
นี่เขาเรียกว่าซี ซีเฉาสตรีทระวังรถนะ อันที่
แต่ไม่อยากกินอันเนี้ย
ที่คนเขาถึงก็ต้องต่อแถว สุดยอดเหมือนกับมาถึงแล้ว
สัญลักษณ์มุสลิมก็จะเขียนว่าฉิงเจิน ตัวนี้ค่ะ อันนี้เป็นร้านดูนะเอาอะไร
นี่เป็นร้านอะไรสักอย่างหนึ่ง เบอร์เกอร์ อันนี้คือทั้งแถบเลยนะ
นี่ก็หม่าล่าหม่าล่าเป็นไม้
เอาจริงๆอย่างอย่างดี
หม่าล่าเป็นไม้เนี่ยแบบนี้เอาไหมเฮ้ยเอาร้านเนี้ยน่ากิน
อ๋อ เอาปะ
แล้วอันนี้ก็จะเป็นที่เราดูไว้ เรากินก่อนนี่ก็อีกร้าน
อันนี้เป็น
นี่ก็เป็นภัตตาคารหน่อยๆติ่มซำพรุ่งนี้พาเดี๋ยววันไหนพามากินติ่มซำร้านนี้
อ๋อ เดินไปให้สุดเลยไหมหรือน่าจะมีหลายๆอย่าง
ฮ่องกงนี่อันนี้ฮ่องกงสไตล์คิวรีสอร์ทเป็นติ่มซำ
วันนี้จะมากินหม่าล่า เป็นหม่าล่าเป็นไม้เสียบ เข้าได้เลยปะ
เอาเลย
โอ้เยอะมาก
吃火锅吃麻辣烫？
เออหม่าล่าค่ะ
麻辣烫这边拿盆先需要选下菜。
คือมาถึงเสร็จแล้วก็ต่อแถว ไม่ใช่ต่อแถว มาถึงแล้วก็บอกเขาว่าเราจะกินหม่าล่า
จะเป็นซุปหรือจะเป็น ปิ้ง
เป็นซุปหรือจะเป็นปิ้ง แล้วก็ต้องบอกไป ซุปเปอร์ซุปเปอร์ หยิบเลย หยิบให้หน่อย
อะไรบ้างอ่ะ
มีผักด้วย อันนี้ก็เลือกเลือกไป อุ้ยมีคีรงคีริ้วด้วยนะ อุ้ยไส้กรอกนี้น่ากินมาก
เจียว อ่า
我这个。
อ๋อ今天没有。如果那个饺什么？
小猪肉吗？
啊，有吗？
有。
啊啊。
要一个小猪肉。
啊，
要一份小猪肉。
一份。
อย่างใหญ่ เอาจริงๆ
ถ้าให้เขาทำเองก็จะถูกๆหน่อยอะแต่เราก็กินไปเรื่อยๆก็ได้
เออ
อันเนี้ย
ไม่นะ
น้ำอะประมาณร้อยร้อย สองร้อย
นิ่ม
ขอไปเดินดูก่อนอยากรู้
อ่า ซีรีรวมเรียบร้อย บ๊ายบาย
เฮ้ยร้านนี้ต้องโดนแล้วป่ะวัน
ไหนเนี่ยเดี๋ยวมาค่อยมาอีกวันหนึ่ง มันต่อแถวมากเดี๋ยวไว้ค่อยมากินวันที่สองค่อยมากิน ร้านชา ชากี ชากี วิธีซื้อทำไงนะ
สแกนเพื่อสั่ง
มาถึงสแกน
ข้าวหลาม นี่ recommend recommend โอเค
สรุปก็คือเมื่อกี้ไม่ต้องไปไม่ต้องสแกนแค่เดินเข้ามาก็มีคนรับออเดอร์แล้ว
ไม่อยากลองเฉย
เออ แต่แค่เข้ามาก็มีคนรับออเดอร์ Start Record Easy
ๆมันออกมามันต้องมุมนี้หรอ
นี่ไงเข้ามา ก็ก็อิ่มแต่ก็กินได้อะ
ไปดูก่อน
ไป อ๋อมันเป็นแบบที่ตัก โอ้
ครีมไหมหรืออันนั้นไว้ก่อนไว้มากินกันวันหลัง
เอาไว้ก่อนแล้วมันเดี๋ยวมานั่งกิน
แล้วเดี๋ยวอันนั้นอะอยากกิน ได้เดี๋ยวไป
ไม่รู้อะไร ไม่ใช่บอกไม่รู้อะไร หลัง
วันหลังวันหลังยังไงก็อยากกิน